สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับการรีวิว Beyblade X Phoenix Feather ครับ ครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Phoenix Feather นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นร่างแรกของ Phoenix นะ โดยผู้ใช้ของเขาเนี่ยก็จะคือชื่อว่าเบิร์นฟูจิวาระนะครับผม อันเนี้ยแล้วก็มันก็มีคนอื่นอีกนะ แต่ว่าเอาคนเนี้ยละกันเป็นตัวหลักเนาะ เพราะว่าหน้าตาเขาก็เหมือนนกฟีนิกซ์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นร่างแรกของตัวชื่ออะไรนะ Phoenix Wing นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้มาเป็นงานกล่องนะครับที่แถมมากับหนังสือ CoroCoro Comic นะครับ เมื่อตอนเดือนมกราคมนะ แต่เนี้ยผมไม่มีหนังสือผมไปขอซื้อแยก ไม่เรียกว่าขอซื้อดี เรียกว่าไปซื้อแยกมานะครับ เป็นตัวแค่ตัว blade ของเขานะสำหรับตัว Phoenix Feather นะครับ ส่วน part อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ratchet แล้วก็ตัวบิดเนี่ย เราต้องไปหากันเอาเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนนะ ว่าแพ็กเกจที่ใส่เจ้าตัวโคโรเอ้ย ที่ใส่เจ้าตัว Phoenix Feather มาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีตรงส่วนตรงนี้เนาะ ส่วนเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นในเรื่องของ Beyblade X นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นพระเอกของเรื่องใช่ไหม พระเอกไหม ไอตัวที่ใช้ดรันซอสนะครับผม อ่า ผมก็ยังดูไปประมาณสามตอนเอง <laughs> นะครับ ว่าจำยังจำตัวละครไม่ได้นะ ก็แล้วก็จะมีตัวอย่างของตัว Blade Phoenix Feather นะครับ แล้วก็อันนี้คือเรื่องอะไรไม่รู้ว่า Dial Master นะครับ ตรงนี้ Dial ไหมเอออ่า Dial Dual เนี่ย Master นะครับ ใครรู้ว่าคืออะไรก็บอกด้วยนะ ผมไม่เคยดูนะครับตรงนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ที่เป็นเกมอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ คือทั้งทั้งหน้าเนี่ยรู้แค่เรื่อง Beyblade X อันเดียวนะครับผม อ่ะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ข้างนึง อ่ะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม อ๋อนึกออกแล้ว ชื่อว่าเคอร์บี้ <laughs> นึกอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคอร์บี้ใช่ไหม แล้วก็นี้เป็นอ่า Beyblade X เนาะ อันนี้เหมือนไอ้เนี่ยยูยูฮาคุโชอ่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ก็คือเป็น Dial Master นะครับ แพ็กเกจก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปแกะของออกมาดูดีกว่านะครับ ว่าข้างในเนี่ยของจริงจะสวยขนาดไหนเนาะ มาครับ ถึงเวลาแกะกันแล้วนะครับผม กล่องนี้ก็แกะได้ครั้งเดียวเนาะ เพราะว่ามันเป็นซีลเดียวนะครับผม นี่ตรงนี้เนาะ ซีรั่มเนาะ อ๋อ ซีรั่มก็มีนะครับ ก็แกะครั้งเดียวแล้วกันนะครับ ขอแกะจากด้านบนเนาะ นี่เมื่อกี้เลยไม่ดูด้านบนนะครับ ก็จะมีอ่า Beyblade X ตรงนี้อยู่นะ แล้วก็เป็นรูปของ Phoenix Feather แค่นั้น ด้านล่างก็เป็นรูปเรื่องอื่นนะครับผม โอเค กรีดเลยแล้วกัน ชาบ เรียบร้อย เปิดซิงแล้ว แกะออกมา อ๋อ เป็นกล่องงานกล่องคล้ายๆกับตัวภาค Burst ก็คือตัว First Uranus นะครับผม อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะ ใครไม่เคยแกะ First Uranus ก็อาจจะพอนึกไม่ออกนะครับผม อ่า เขาก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนะ อันนี้น่าจะ อุ๊ย เหมือนน้องบอกเลยว่ามันต้องร่วงทุกคลิปอะครับ มีน้องเขาบอกนะครับว่าถ้าไม่ร่วงไม่ใช่ช่องนี้นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ การ์ดใบแรกที่หยิบขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอันเนี้ย อันโยเหรอ อัน อันเนียว เอ็น เอ็นยาโอ อ่านไม่ออกจริง ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับผมว่ามันคือการ์ดของเรื่องอะไรเนาะนะครับ เหมือนเป็นอาโค้ดอะไรตรงนี้ด้วยนะ อืม อ่ะ แผ่นแรกมันไป แผ่นต่อมานะครับ ก็โห ติดสติกเกอร์ไว้แบบบางๆ ชึบ อันนี้ก็จะมาจากเนี่ยครับ Duel Master นะครับ Trade Card Game นะครับผม Duel อ๋อ เป็น Duel Master นะครับ เออ ผมอ่านผิดตอนแรกเนาะ มันก็เป็นตัว A นะครับ ตัว E อ่า Trading Game นะครับ อ่า แล้วก็นี่เป็นการ์ดวิบับด้วยนะ นี่นะครับผม แล้วก็มี อันนี้คืออะไรไม่รู้ เป็นสติกเกอร์นะ คิดว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ เพราะมัน อ่า เป็นตามรอยป่าหักได้นะ อันนี้ก็เป็นใบ ซี เอ็ม ซี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ก็อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์วิบับจากเคอร์บี้ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ทุกคนอ่านไม่ออก มา อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างดิ เป็นแบบ introduction นะ ก็คือของที่มันมีมากับกล่องนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ มาดูของพระเอกวันนี้ดีกว่านะ กับตัว Blade Phoenix Feather โอ้ย เหล็กทั้งดุนร่วงอีกแล้ว นี่นะครับ อยู่ในซีนอย่างดี กันไกลไปไหนไม่รู้คัตเตอร์แล้วกันวันนี้ ชืบเข้าเนื้อ อ่ะ ฉีกออกมา ขอดูคู่มือหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรอื่นเลยนอกจากตัวตัว blade ของเขานะ เป็น BX-00 นะครับผม เป็นงานพิเศษเนาะ โอ้โห ขาวๆโล่งๆ แล้วก็ไม่บอกอะไรเลย บอกมาแค่ stat ของตัว blade นะครับว่า อ่า ห้าสิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ เป็นหมุนขวา type Attack นะ อ่ะ มีแค่นี้คู่มือ มา ส่วน blade นะครับ มาแล้ว ฉ่ำว้าวเลย แต่ว่าตีลังกาอยู่ อ่ะ กลับด้านนี้ดูก่อนก็ได้ เป็นรูปนกฟีนิกซ์นะครับผม นี่สวยๆ สีส้มนะครับ สีส้มทองนะ ในส่วนของ combo นะครับผม ที่ ที่เขาบอกมาเนี่ย มันจะเป็น combo เดียวกับตัวดานซอสอะครับผม ก็จะเป็นสามขีดหกสิบ F นะ เป็น flat นะครับผม เป็นตัวตัวตัวบิดจะเป็น flat นะ ก็นี่นะครับตัว flat ตัวนี้ แล้วก็ตัว ratchet เป็นสามขีดหกสิบนะ ซึ่งผมไม่มีสีอื่นจริงๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาสีมาลอยยังไงดีที่มันเป็นสีส้มอ่ะ มันไม่มียังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ หรือผมไม่มีก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวมาลองประกอบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขอเอาไปชั่งแยกอีกทีนะ มาใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็บิด อ่า แล้วก็สวมแฟลตลงไป นี่นะครับ ก็จะได้เป็น combo แบบนี้ อ่า หมุนให้ดูหน่อย นี่ combo เขาจะเป็น Phoenix Feather สามขีดหกสิบ Flat นะครับ อ่า แบบนี้เลย ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำหนักของตัว blade อย่างเดียวนะ ของ Phoenix Feather นะว่าเท่าไหร่ อ่ะ ไปดูข้อมูลมาให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำ Phoenix Feather ที่เป็น combo สีสีแดง แดงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันสีส้มเนาะพลิกดูอีกทีมันเป็นสีแดงนี่หว่า <laughs> เป็นสีแดงทั้งลูกนะครับ ก็สามารถหาสามขีดหกสิบเนี่ยได้จากตัวเดนซอสสีแดงนะครับ ที่มากับสนาม บี เอ็กซ์ สิบเจ็ด นะครับ รวมถึงตัวตัวเฟกด้วยนะครับ ที่เป็นตัวบิดของเขานะ ก็สามารถหาได้จากตัวนั้นนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อ บี เอ็กซ์ สิบเจ็ด นะครับ ที่เป็นเซตสนามนะ ก็เลยไม่มีนะครับ ก็ขออนุญาตใช้เป็น part เดิมของเขาของตัวสีเดิมของตัวเดนซอสก็คือคู่นี้นะครับ สีน้ำเงินนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของตัว Phoenix Feather ตัว blade กันนะครับว่าเท่าไหร่เนาะ ฮัลโหล อ่ะ วางไปเลยนะครับ สามสิบสามจุดสาม กรัมนะครับผม โอเค อ่ะ ผมจะไม่ขอชั่ง part พวกนี้นะ ขอรวมทั้งลูกเลยกันนะครับ เพราะคิดว่าถ้าเป็นสีแดงก็ ยังไงก็น้ำหนักเท่ากันอยู่ดีเนาะ อ่ะ มาทั้งลูกนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ก็ตีเป็น สี่สิบสอง กรัมนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ เหล็กเยอะนะครับ เท่าที่เห็น โอเค เดี๋ยวพาไป run test ดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะซิ่งไหมนะ แต่ขออนุญาต วันนี้ก็ขออนุญาตนะ ไม่ไม่นำตัวไหนมา battle นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษผมไม่อยากจะแบบให้มันเป็นรอยนะครับผม โอเค Phoenix Feather สามขีดหกสิบ F นะครับ หรือ สามขีดหกสิบ Flat นะ เป็นเบหมุนขวา Type Attack นั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้ผมขออนุญาต run test อย่างเดียวนะ ขออนุญาตไม่นำไปตีกับใครนะ เพราะอยากจะแบบเอ่อเก็บเขาไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหา part อื่นมาใส่นะ จะได้แบบ สวยๆนะครับผม โดยวันนี้นะครับตัว launcher ที่ใช้จะเป็นตัวนี้เนาะที่ได้มากับกล่อง Phoenix Wing นั่นเองนะครับ ตัว launcher สีแดงนะ ก็เอา launcher ร่างสองมา test กับร่างแรกแล้วกันนะครับ มาดูดีกว่านะครับผม three two one go shoot อ่า Extreme Dash นะครับผม ก็ค่อนข้างซิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าซิ่งเยอะเนี่ย มันก็จะหมดรอบเร็วแบบนี้นะครับผมเนี่ย ดิ้นและแงกๆแล้วนะครับ เรียบร้อย ตายครับผม แฟน Beyblade X นะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาเก็บเอาไว้นะสำหรับตัว blade ของ Phoenix Feather นะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ blade อย่างเดียวเนี่ย แต่ก็ ควรมีให้ครบนะครับผม ก็ สำหรับตัว ratchet และก็ bit เนี่ย ในอนาคตผมก็คงจะไปหามือสองมาใส่ให้มันเป็นสีเดียวกันนะ ไอ้สีสองอันนี้นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยผมก็คงต้องคืนตัวเรนซอสเข้าไปนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีอ่ะ <laughs> เออ นะ วันนี้ผิดพลาดประการใด ผมขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยกันนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้ดูกันนะครับผม แล้วก็ถ้าชื่นชอบของเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ